สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานรื่นจะมาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมี น้ำตาลทรายนะคะ เอ่อห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็มีลำไยแกะนะคะ เอ่อแกะเม็ดออกนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มี ข้าวเหนียวขาวเคี่ยวงูนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มี หัวกะทินะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ วิธีทำนะคะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปนะคะห้าร้อยมิลลิกรัมใส่ไปค่ะ แล้วก็ นึ่งข้าวนะคะ โทษนะคะให้ดูข้าวก่อนค่ะ เอ่อหุงข้าวนะคะหุงข้าวเหนียวนะคะ เนี่ยหุงข้าวเหนียวนะคะ ครึ่งกิโลนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะนึ่งข้าวเหนียวให้สุกก่อนนะคะครัวไทยไม่ได้ยำให้ดูค่ะนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเอาไป เอ่อเอาไปเปียกนะคะ ครัวไทยนึ่งไว้แล้วนะคะเพื่อให้คลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็ใส่ ข้าวเหนียวที่เรา ที่เรานึ่งไว้นะคะใส่ลงไปค่ะ ตักใส่ไปเลยนะคะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลนะคะครัวไทยนึ่งไว้ เดี๋ยวก็จะทำให้มันสุกเร็วอะค่ะ ต้องนึ่งไว้ก่อนนะคะแล้วก็เอามา เอามา ทำในกระทะนะคะ มาเปียกในกระทะนะคะ ใช้น้ำห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ อันนี้คือ ทำง่ายๆนะคะครัวไทยย่นนะคะ ข้าวเหนียวเปียก ข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ระหว่างรอใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติหวานนะคะ ใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยทำง่ายๆนะคะไม่ยาก เอ่อก็เอ่อนึ่งหม้อหุงข้าวนะคะ ทำใส่หม้อหุงข้าวนะคะ อันนี้ก็ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ อันนี้สูตรครัวไทยนี่อร่อยแน่นอนนะคะ น่าทานมากเลยค่ะแล้วก็ ลำไยก็ โทษนะคะเอา ลำไยก็เอาด้าม ด้ามช้อนนะคะ ด้ามช้อนแกะนะคะ แกะตรงหัวขั้วมาค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ ครัวไทยใช้มือเลยนะคะไม่ได้ใส่ถุงมือขอโทษนะคะ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ แกะไปเรื่อยๆนะคะแกะไปเรื่อยๆ แกะไปนะคะใช้ด้ามช้อนนะคะแกะตรงหัวจุกนะคะ อันนี้นะคะ แกะไปเลยค่ะลำไยครึ่งกิโลนะคะ ข้าวเหนียวก็ครึ่งกิโลเหมือนกันเราแล้วเราก็ไปหุงนะคะ หุงข้าวนะคะในหม้อหุงข้าว แกะไปนะคะ แกะใช้ หัวคั่วออกนะคะนะคะลักษณะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คงคงไม่เห็นเท่าไหร่แต่เอาหัวคั่วออกนะคะ นะคะ ใช้กล้องจับไม่ได้นะคะก็ เอาหัวคั่วออกนะคะ หัวคั่วคั่วออกแล้วก็เอาเม็ดออกค่ะ แล้วก็แกะไปเรื่อยๆนะคะ แกะไปจนให้หมดนะคะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆนะคะอันนี้แกะไปเรื่อยๆค่ะ แกะตรงหัวคั่วใช้ด้ามช้อนนะคะแกะนะคะพอดีครัวไทยเข้าไป เอาตรงภาพตรงนั้นไม่ถนัดนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะครัวไทยแกะไว้ก่อนค่ะ อันนี้นะคะดูนะคะ ลำไยนะคะที่แกะเสร็จเรียบร้อยค่ะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ครัวไทยย่อจงใจแกะไว้ก่อน จะเป็นลักษณะนี้นะคะใช้ด้ามช้อนแกะนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะอันนี้นะคะครัวไทยคลิปครัวไทยจะไม่ยาวอันนี้นะคะอันนี้ครัวไทยแกะเสร็จแล้วลำไยครึ่งกิโลนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ใส่ลำไยลงไปนะคะ นี่ใส่ลำไยสักพักก็สุกค่ะ เดี๋ยวก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ น้ำข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ทิ้งให้ลำไยสุกสักแป๊บนึงนะคะแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ อันนี้ก็น้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่สูถ้วยนะคะจะออกหวานนิดนึงนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เปียกลำไยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเปียกลำไยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดูใน นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเปียกลำไยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ลำไยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะน่าทานมากเลยค่ะเปียกลำไยนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ลำไยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ น่าทานสุกแล้วนะคะเดี๋ยวก็ นะคะเนี่ยเสร็จแล้วนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะเปียกลำไยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเปียกลำไยเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะลำไยก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ก็ปิดได้เลยนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ ปิดเตาแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เปียกลำไยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ลำไยครึ่งกิโล เสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวก็เอา หัวกะทิหยอดลงไปเลยค่ะ เปียกลำไยเสร็จแล้วนะคะ เสร็จเสร็จแล้วค่ะ ก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ ใส่หัวกะทิไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยทำเปียกลำไยเสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวดูเลยนะคะที่เสร็จแล้วนะคะ เปียกลำไยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เปียกลำไย ง่ายๆนะคะ เปียกลำไยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เปียกลำไยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทำขนมเปียกลำไยเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขนมเปียกลำไยนะคะ น่าทานมากเลยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ขนมเปียกลำไย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมเปียกลำไยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำขนมเออขนมลำไยเปียกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ต่างประเทศ ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ